ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งอิวนาครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการเก็บเห็ดครับ อันนี้เป็นสถานที่ที่ผมนำควายนะครับนำมาทำการกักพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนครับ เพราะว่าพื้นที่ต่างๆนั้นก็อยู่ในเรื่องของการทำการเกษตรของพี่น้องชาวไร่ชาวนากันครับ วันนี้ผมจะให้เห็นว่าที่พื้นที่ผมนำควายมากักนะครับ พื้นที่นั้นก็มีในเรื่องของ เห็ดนะครับนะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ผมอนุรักษ์นะครับ เอาไว้เพื่อการเลี้ยงควายครับ อ่าก็บางส่วนก็เป็นเรื่องของเอ่อพื้นที่ที่มันยังมีเห็ดนะครับนะเห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดนะภาษาพื้นบ้านเรียกว่าเห็ดอ่าเห็ดด่านนะครับนะทางภาคเหนือ แต่พื้นที่อื่นๆนั้นผมไม่ทราบว่าเขาจะเรียกเป็นเห็ดอะไรนะครับนะ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับอ่าเพราะว่าอ่าอ่ามันจะเกิดในช่วงฤดูฝนนะครับนะเป็นฤดูที่เหมาะสำหรับที่เห็ดนะครับนะที่จะอ่าเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ฝนฝนตกชุกๆนะครับนะก็จะมีเห็ดอ่าเห็ดจำพวกนี้เกิดขึ้นนะครับอ่าดังนั้นอ่าเป็นผลพลอยได้นะครับนะที่ผมอนุรักษ์เอาไว้อ่าพื้นที่ที่ผมนำควายมากักอยู่นั้นมันก็ได้ในเรื่องของเห็ดนะครับนะที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติอ่าวันนี้ผมก็นำให้อ่าพาท่านมาเห็นสภาพนะครับเห็ดที่มันเกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติครับ เห็ดนี้มันเป็นเห็ดทางภาคเหนือนะภาษาพื้นบ้านทางน้ำอ่างนะครับเขาเรียกว่าเห็ดด่านนะครับอ่าเป็นอาหารอ่าชั้นดีของพี่น้องชาวตำบลน้ำอ่างที่ว่างจากการทำนาทำไร่อ่าเป็นเวลาว่างก็หาเก็บเห็ดกันครับ นี่คือเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องอ่าชาวไร่ชาวนาครับ ครับท่านครับมันเป็นในเรื่องของอ่า การเขาเรียกว่า สัมมาอาชีวิตในการเลี้ยงชีพนะครับนะ ในทางที่ เขาเรียกว่า ในทางที่ มีความสุข นะครับนะในเรื่องของ การ ทำโดยสุจริต นะครับ ถ้าหากว่าท่านที่เคารพครับ อยากจะนะ อยากจะ ดำเนินการในเรื่องของ การเลี้ยงควายผมเคยออกคลิปต่างๆมาแล้วหลาย หลายหลายหลาย คลิปนะครับนะอันนี้คือ ควายที่ผม นะครับนะ ที่ผมเลี้ยงดูอยู่ นะครับนะ เพราะว่า พื้นที่นั้นประมาณสามสิบไร่ นะครับนะแต่ลำพังนั้นพื้นที่นี้หญ้านะครับนะก็ แทบจะไม่มีนะครับนะเพราะควายนั้นเหยียบ พอเหยียบแล้วนั้นหญ้าก็ขึ้นยาก นะผมจึง ใช้วิธีการในเรื่องของ หาหญ้าที่อื่น เข้ามาใส่ นะครับหญ้าส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นหญ้าในเรื่องของ อ่าหลายๆอย่างเนี่ยที่ผสมผสานมานะครับนะ อ่านี่ นะครับในช่วงนี้ผมก็มีเวลาที่จะทำคลิปหน่อย นะครับนะเพราะว่า อ่าควายผมได้กินนะครับเปลือกข้าวโพด นะครับนะผมให้ อ่าเจ้าของหัวสีข้าวโพดนะครับเข้ามาสีในพื้นที่ก็เก็บ อ่าในเรื่องของเปลือกข้าวโพดนี้ ให้ควาย นะครับนะ อ่าก็ทุ่นแรง ทุ่นแรงผมได้ไปเยอะนะครับนะ อ่าเมื่อก่อนนั้นผมจะต้องตัดหญ้าวันละสองรถเอ่อสองรถปิกอัพครับนะ แต่ปัจจุบันเราก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งรถปิกอัพ นะครับอันนี้จำนวนควายผมก็จะมีนะครับนะเจ็ดสิบเอ็ดตัวนะครับนะ อ่าก็ขายไปบ้างอะไรไปบ้างก็เป็นธรรมดานะครับนะที่จะ อ่าเป็นเรื่องของบริหารธุรกิจ นะครับนะในเรื่องของการใช้จ่ายก็ต้องใช้ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของผลผลิตของควายนี่แหละครับนะที่ อ่าเอามาใช้ในใช้จ่ายในเรื่องของกิจการครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ อันนี้เป็นในเรื่องของ อ่าแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงของ องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ ที่พูดมาแล้วหลายปีผมออกคลิปต่างๆมานั่นก็ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ถ้าท่าน พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับนะอยากจะ เลี้ยงควายนะตามธรรมชาติหรือตามธรรมดานั้น ทำการเกษตรอย่างเดียวเดียวๆนั้น อ่ามัน มันไม่พอเพียงในเรื่องของการเลี้ยงชีพครับ จะต้องทำหลายๆอย่างแต่เดี๋ยวนี้ติดอยู่ตรงที่ว่าพี่น้องนั้นนะครับนะในเรื่องของ อ่า ประสบปัญหาในเรื่องของ ภาวะตกงานงานไม่มีทำหรือ อ่าเศรษฐกิจตกต่ำอะไรก็แล้วแต่นั้น ยังคิดไม่ออกว่าจะดำเนินการอย่างไรกับ การหารายได้มาจุนเจือมาเลี้ยงชีพ มาเลี้ยงครอบครัวหรือมาในเรื่องของ ปลดเปลื้องในเรื่องของภาวะหนี้สินครับผมมีแนวคิดอยากจะแนะนำ นะครับนะให้ท่านนะครับนะ ฉุดคิดสักนิดนะครับนะว่า ท่านเป็นชาวไร่ชาวนาแต่มี ในเรื่องของ อาหารวัวควายนะมีอยู่แทบทุกพื้นที่ผมพูดมาแล้วหลายหลายคลิปนะครับนะ ขั้นแรกนั้นท่านไม่ต้องมากมายอะไรนะครับนะก็ขอให้ท่านซื้อควายนะครับนะตัวเมียคู่แม่ลูก นะครับนะ เอามา อ่าเลี้ยงภายในกิจการทำไร่ทำนาของท่านเนี่ยท่านก็จะได้ ควายนั้นเป็นในเรื่องของออมสินเก็บในเรื่องของเงินให้ท่าน แล้วก็ค่อยๆนะครับนะค่อยๆ ขยายออกมานะครับควายคู่แม่ลูกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวผมจะเอาประวัติคนที่เลี้ยงมาแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน อันนี้คือเป็นแนวคิดอย่างหนึ่งที่ผมทำมาแล้ว ก็ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่ง นะครับนะผมออกคลิปไปแล้วหลายคลิปนั่นก็คือผมสามารถปลดหนี้ได้ นะครับถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ผมก็ยัง อ่า ยัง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 ชีพได้ในเรื่องของไม่มีหนี้สินครับ นี่คือ นี่คือ อ่าผล นะครับจากที่ผม นะ อ่า ดำเนินการมาด้วยการนะครับค้นหาในเรื่องของอาชีพในเรื่องค้นหาในเรื่องของการ พัฒนาตัวเอง นะครับ พัฒนาตัวเองปรับเปลี่ยนแนวคิดตัวเอง แล้วผมทำงานหนัก นะครับทำงานหนักมากในฐานะที่ผมปัจจุบันนี้ก็อายุ เจ็ดสิบเอ็ด เข้าปีนี้นะครับนะ ก็สามารถตัดหญ้าในรถปิกอัพได้วันละสองรถ เมื่อก่อนนั้นผมใช้คนงาน นะครับคนงานเบี้ยวผมมั่งจ้างแล้วไม่ค่อยมามั่งอะไรมั่งผมก็เลย พิสูจน์ตัวเองว่า ตัวเองจะทำได้หรือไม่ในเรื่องของเลี้ยงควาย นะครับนะ นี่คือ นี่คือในเรื่องของการพิสูจน์ว่าการทำงานหนักนั้นไม่ตายครับ การทำงานหนักตากแดดตากฝนตากลมนั้นยังเพิ่มภูมิ นะคุ้มกันภูมิต้านทานให้เรา ไม่มีการนะครับนะเจ็บป่วย อะไรมากมายก็เป็นธรรมดาปวดเนื้อขั้นตัวเล็กๆน้อยๆมันก็มีบ้างเป็นธรรมดานะครับนะ นี่คือผมอยากจะ เผยแพร่ในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของคนคิดว่า ทำงานตากแดดตากฝนตากลมทำงานหนักนั้นจะตายไม่ตายแต่มันมีแนวทางอยู่ว่า เราค่อยๆนะครับนะปรับตัวเองออกมานะครับไม่ใช่ว่าบูมบามออกมาแล้วก็มาทำงานหนักทีเดียวนั้นไม่ได้ครับ นะ เราค่อยๆปรับเปลี่ยนนิสัยของเราจากคนขี้เกียจมาเป็นคนขยันเท่านั้นเองนะครับนะ ท่านก็จะนะฮะประสบความสำเร็จอย่างที่ผม นะครับปัจจุบันนี้ไม่ต้องเป็นหนี้ใคร นี่คือผลสำเร็จที่ผมทำมาครับขอบคุณครับผมจบไว้เพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ